อี พี ที่สิบสอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits ดุดันไม่เกรงใจใคร การตื่นขึ้นของผลโมจิ และการลากค่าหัวอย่างบ้าคลั่ง อี พี นี้จะสนุกและมันขนาดไหน เราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
ไม่อยากฟาร์มแล้วทำไงดีคะพี่
นี่เลยร้านนานิไก่ตัน
มีบริการกด game pass rate สิบและที่สำคัญนะครับยังมี ไอ ดี ไก่ตันอีกด้วยนี่ไงมี map Blox Fruits ให้เลือกซื้ออีกมากมายเลยและยังมี ไอ ดี ไก่ตัน map คิงเนกาซี่ใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
เริ่มเรื่องมาบักคาตาคุริก็ได้มาตีเจ้าแย้ทะเลตัวนี้ตีไปตีมาเรื่อยๆเจ้าแย้ทะเลตัวนี้ก็ได้พลาดท่ากับบักคาตาคุริและในที่สุดบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้ของแต่งมานะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาดูนะครับว่าได้เป็นส่วนของอะไรนะครับผมได้เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ในที่สุดก็ได้มาเจอนะครับผมก็เป็นหมวกของซาโบนั่นเองนะครับผมจักรพรรดิเพลิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้เดินทางไปที่แมนชั่นนะครับผมแล้วก็มาสุ่มผลปีศาจนะครับทุกคนและผลที่ได้ก็คือ ผล smoke นะครับทุกคนโอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับผมบักคาตาคุริเนี่ยเกลือทุกคลิปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปที่เกาะเรือผีนะครับผมได้ทำการสุ่มกระดูกหาที่ทำหมัดมังกร วี สอง นะครับทุกคนแต่ก่อนสุ่มขออนุญาตเก็บกล่องก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ไม่รอช้านะครับทำการสุ่มกระดูกไปเลยนะครับทุกคน และหลังจากที่บัคคาตาคุริได้ทำการสุ่มเพื่อจะทำการหาที่ทำหมัดมังกร วี สอง แล้วก็ได้ที่เสกบอสมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยบัคคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาเสกบอสนะครับผมแล้วก็ได้มาทำการโจมตีไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมกับเพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลุมเซิร์ฟไอ้เจ้าบอสตัวนี้ไปนานแสนนานเลยนะครับทุกคนจนมันเนี่ยพลาดท่าให้กับบัคคาตาคุริแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ mastery มาแบบไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบัคคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาลงดันนะครับผมได้ทำการทำผลโมจิตื่นนะครับทุกคนและก็ดันแรกนะครับผมก็ได้ผ่านไปอย่างแบบง่ายดายเลยนะครับทุกคน และก็มาถึงดันที่สองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบัคคาตาคุรินะครับผมก็ได้ช่วยเพื่อนนะครับผมแล้วก็โจมตีไอ้เจ้ามอนพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมดันที่สองก็ผ่านไปอย่างง่ายดายเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็มาอยู่กันที่ดันที่สามนะครับทุกคนดันนี้เนี่ยมันก็โหดใช้ได้นะครับผมไอ้มวกมอนพวกนี้มันก็สามารถใช้ skill ของผลโมจิได้นะครับผมแต่ยังไม่ตื่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบัคคาตาคุรินะครับผมก็ได้ใช้ผลโมจิเนี่ยทำการฆ่าไอ้เจ้ามอนพวกนี้ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ผ่านด่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนและในที่สุดนะครับผมก็ได้มาถึงด่านที่สี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งด่านนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ได้จบไปอย่างง่ายได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามันจะยากกว่าดันที่หนึ่งดันที่สองดันที่สามนะครับในที่สุดนะครับผมบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้มาถึงด่านสุดท้ายของดันโมจิตื่นนะครับดูดีทุกคนไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผม damage แรงใช้ได้นะครับทำให้บักคาตาคุริเนี่ยเกือบตายเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปรีเลือดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มาช่วยเพื่อนทำการโจมตีไอ้เจ้าบอสแล้วก็ไอ้เจ้าพวกมอนตัวนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้สู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ใช้หมัดซุปนะครับทำการล็อกไอ้เจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีมันไปนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะสวนมาเหมือนกันนะครับผมก็ได้ใช้ skill ของผลโมจิตื่นทำการโจมตีเพื่อนของบักคาตาคุริและในที่สุดนะครับผมไอ้เจ้าบอสตัวนี้ ก็ได้พลาดท่าให้กับบักคาตาคุริได้จบดันไปที่เรียบร้อยนะครับผม skill แรกที่ได้มาก็คือแบบ ห้าร้อย fragment เองนะครับทุกคน skill แรกก็เป็นแบบ skill Z นะครับผมก็ได้ทำการซื้อมานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มาลองใช้ดูนะครับผมโอ้โห skill แบบโคตรเท่เลยนะครับทุกคนเป็นหมัดโคตรใหญ่เลยนะครับผมมีฮาคิด้วยนะครับทุกคนโอ้โหอลังการสุดๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้กลับไปลงดันเหมือนเดิมนะครับทุกคนและรอบนี้เนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็จะตัดไปตอนท้ายดันเลยนะครับทุกคนก็จะตัดไปตอนเสร็จดันเลยแล้วกันนะครับทุกคนขออนุญาตตัดคลิปไปตอนจบดันเลยนะครับและในที่สุดนะครับผมก็ได้จบดันเป็นที่เรียบร้อยนะครับบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้ทำการซื้อ skill สองมานะครับทุกคนก็ สองพัน fragment นะครับผม skill F นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูดีกว่านะครับผมว่า skill เนี่ยเท่ขนาดไหนนะครับผมนี่เป็นไงล่ะโอ้โหมีไฟด้วยนะครับทุกคนเวลาเลี้ยวเนี่ยหลังจากนั้นนะครับผมบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้มาสุ่มที่ทำหมัดมังกรเหมือนเดิมนะครับทุกคนรอบนี้เนี่ยจะไม่เกลือเหมือนรอบที่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยทำการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมมาประมาณ สี่ถึงห้า อี พี นะครับทุกคนไม่ได้หมัดมังกรสักทีนะครับและรอบนี้เนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ตั้งใจสุ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนและในที่สุดนะครับผมก็ได้ทำหมัดมังกร วี สอง มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุริก็ไม่รอช้านะครับทำการไปคุยกับไอ้เจ้ามอนที่มันอยู่ด้านขวาของเกาะโมเรียนะครับทุกคนและก็ได้ทำการซื้อหมัดมังกร วี สอง มาแล้วทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยการปฏิบัติการฟาร์มหมัดมังกรก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาสู้กับไอ้เจ้าโครงกระดูกตัวนี้นะครับผมทุกคนและก็ได้ mastery มาแบบโคตรเยอะนะครับผมช่วงแรกๆเนี่ย mastery มันจะขึ้นง่ายนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นยากนะครับและขออนุญาตไปฟาร์ม mastery ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนและหลังจากที่บักคาตาคุริเนี่ยได้ทำการฟาร์ม mastery กับไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมก็ได้ไปสุ่มนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ที่เสกบอสมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ไม่รอช้าทำการมาเสกบอสแล้วก็มาตีบอสตัวนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้หมัดมังกรที่ได้มานะครับผมทำการโจมตีเจ้าบอสตัวนี้เพื่อจะทำการฟาร์ม mastery ของหมัดมังกรนะครับทุกคน และในที่สุดนะครับผมเจ้าบอสตัวนี้นะครับผมก็ได้พลาดท่าให้กับบักคาตาคุรินะครับทุกคนซึ่งมันก็ได้แบบ mastery มาแบบโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนและก็ไปตันที่หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ออกปฏิบัติการฟาร์มบอสของโลกสามให้หมดทุกตัวนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีเจ้าบอสคาร์บดิสนะครับผมแล้วก็มาสู้กับเจ้าบอสลองมาตัวนี้นะครับทุกคนซึ่ง mastery ที่ได้ก็แบบเยอะใช้ได้เลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเดินทางไปตีเจ้าบอสบิ๊กมัมตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ได้ mastery มาแบบโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นบอสแฮนคอกนะครับทุกคนก็ได้ mastery มาแบบน้อยนิดนึงนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับไอ้เจ้าเยทะเลสามตัวพวกนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ใช้ skill ของผลโมจินะครับผมทำการโจมตีเจ้าเยทะเลตัวนี้ไปนะครับทุกคนซึ่งโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ได้ตายไปหนึ่งตัวนะครับผมและของที่ได้ก็คือหมวกชอปเปอร์นะครับทุกคนและก็ได้ fragment มานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้สู้กับไอ้เจ้าเยทะเลพวกนี้จำนวนสามตัวไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ซึ่งในที่สุดนะครับผมไอ้เจ้าเย้ทะเลพวกนี้ก็ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ fragment กับหมอชอปเปอร์มานะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้มาทำการลงดันนะครับทุกคนซึ่งก็ได้ skill X มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม skill X ก็มีประมาณนี้นะครับผมกดค้างเนี่ยมันจะให้ใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ทำการเล็งไปด้านหน้านะครับผมก็จะมีหนามขึ้นมาด้านบนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลงดันไปอีกนะครับทุกคนก็ได้ skill C มาอีกแล้วนะครับผมก็ สี่พัน fragment เลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการซื้อมาแล้วก็ได้ลองใช้ดูนะครับทุกคนมันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลงดันเสร็จอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็ได้ skill Tab มานะครับผมประมาณ สี่พัน fragment ให้เราคลิกที่หน้าจอแล้วก็จะมีโมจิต่อยออกไปด้านหน้าแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับผมทำการลงดันอีกรอบนึงนะครับผมก็ได้ skill V มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็น skill แบบโคตรโหดเลยครับผม skill นี้นะแบบ พี วี พี โคตรดีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบักกะตาคุรินะครับผมก็ได้เอา skill ทุกอย่างนะครับผมมาลองรีวิวด้วยนะครับผม skill Z ก็มีประมาณนี้นะครับผมทำการโจมตีไปด้านหน้าแล้วก็ระเบิดนะครับทุกคน skill สองเป็นการแบบเรียกหนามขึ้นมาทำการ stun นะครับผม skill สามเนี่ยทำการวิ่งนะครับผมถ้าโดนศัตรูเนี่ยมันจะจับเหวี่ยงแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับผมแล้วก็ skill สี่ที่ได้มานะครับผมก็ทำการต่อยรัวๆนะครับทุกคนโอ้โห combo โคตรดีนะครับผมโมจิเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะทำก็สามารถไปทำกันได้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักกาตาคุรินะครับผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์ม mastery หมัดมังกรเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ได้มาสู้กับไอ้เจ้าบอสคาวิลิสตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้สู้กับมันไปสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยก็ได้มาช่วยบักคาตาคุริฟาร์มนะครับทุกคนและในที่สุดนะครับไอ้เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยก็ได้พลาดท่าให้กับบักคาตาคุรินะครับทุกคนแล้วก็ได้ mastery มาแบบโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนโอ้โหพอใช้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนการปฏิบัติฟาร์ม mastery ของหมัดมังกรนะครับผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมก็ได้มาตีกับไอ้เจ้าบอสบิ๊กมัมตัวนี้นะครับผมหลังจากที่บอสบิ๊กมัมตายเนี่ยก็ได้ไปฟาร์ม mastery กับไอ้เจ้ามอนบนเกาะของบิ๊กมัมนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรีนะครับผมก็ได้ใช้หมัดมังกรเนี่ยทำการลากไอ้เจ้ามอนพวกนี้มารวมกันทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ได้ใช้ skill ของผลโมจินะครับผมทำการ burn damage ไปนะครับทุกคนให้เลือดมันเหลือน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้หมัดมังกรปิดฉากมันไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับผมแล้วซึ่ง mastery เนี่ยก็ได้ขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับทุกคนเออฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุริก็ได้เปลี่ยนจุดฟาร์มนะครับทุกคนซึ่งจุดนี้เนี่ยมันจะฟาร์มง่ายกว่าจุดที่แล้วนะครับทุกคนมอนมันจะแบบไม่กระเด็นไปไหนมากนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบวงกลมตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุริก็ได้ออกปฏิบัติการฟาร์มหมัดมังกรแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ใช้ผลโมจิเนี่ยทำการ combo ใส่เจ้ามอนพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งมันเนี่ยก็เลือดเหลือน้อยนะครับผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากไอ้เจ้ามอนพวกนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ย mastery ของหมัดมังกรเนี่ยก็ครบทุก skill เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนบักคาตาคุริก็ฟาร์มมาแบบอย่างยาวนานเลยครับทุกคนและในที่สุดนะครับผมก็ได้ skill Z มานะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน skill Z ของหมัดมังกรแล้วก็ skill X ทำการปล่อยมังกรไปด้านหน้านะครับทุกคนแล้วก็ระเบิดตู้มแบบนี้นะครับผมและ skill ที่สามนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับทุกคนเท่ไม่พอ damage ยังแรงด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะแรกของโลกสามนะครับทุกคนแล้วก็ได้มาคุยกับแบบกัปตันตัวนี้นะครับผมซึ่งมันเนี่ยจะพาเรากลับไปที่โลกสองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ออกมาตามล่าฆ่าหัวที่โลกสองแล้วทุกคนซึ่งก็มีคนเปิด พี พี ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการสู้กันอย่างเมามันนะครับทุกคน และในระหว่างที่สู้กันแบบสักพักนะครับผมบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้โดน combo ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับทุกคนก็ได้หนีมาตั้งหลักนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้ skill สวนไปนะครับทุกคนซึ่งมันเนี่ยก็แบบ combo โคตรตึงเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้พลาดท่าให้กับบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้ใช้ skill Z และก็ skill V ทำการ stun มันมานะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จะใช้หมัดมังกรนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้ skill C มานะครับทุกคนโอ้โหมันกด skill โคตรเร็วเลยครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ combo ใส่บักคาตาคุรินะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยบักคาตาคุริก็ได้ใช้หมัดมังกรนะครับผมทำการโจมตีมันไปนะครับซึ่งมันก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองก็ได้มานะครับผมบักคาตาคุริเนี่ยก็ได้โชว์ combo แบบโคตรโหดเลยนะครับทุกคนทำการโจมตีมันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งมันก็ได้ตายไปใน combo one shot เลยนะครับทุกคนโอ้โห combo แบบโหดใช้ได้เลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุรินะครับผมก็ได้เป็นพันธมิตรกับไอ้โจรสลัดตัวนี้ชั่วคราวนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้เปิด war สองสองกันอย่างเมามันนะครับทุกคน และในระหว่างที่บักคาตาคุริทำการ war แบบ สองสอง ไปเรื่อยๆนะครับผมไอ้พันธมิตรของไอ้เจ้าโจรสลัดที่บักคาตาคุริโจมตีเนี่ยก็ได้พลาดท่ากับพันธมิตรของบักคาตาคุรินะทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการไล่โจมตีไอ้เจ้าโจรสลัดตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยบักคาตาคุริกับพันธมิตรเนี่ยก็ได้ลุมโจมตีมันนะครับผมซึ่งเพื่อนมันเนี่ยก็ได้ตายไปเลยนะครับผมมันก็ได้วิ่งหนีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมและในที่สุดนะครับก็ได้พลาดท่ากับบักคาตาคุริและตายไปในที่สุด และหลังจากนั้นเนี่ยบักคาตาคุริกับพันธมิตรนะครับผมก็ได้ออกล่าค่าหัวกันอย่างเมามันเลยนะครับทุกคนล่าค่าหัวกันแบบบ้าคลั่งเลยนะครับผมสำหรับ อี พี เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าคาตาคุริ combo ผิดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อี พี หน้าจะมาแก้ตัวนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
道のちもしちちもちも君の気持ちまみ胸にも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。